ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP เจ็ด เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เกม ROV นั่นเองนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมอัดทิ้งไว้นะครับผมเพราะว่าคลิปนี้นะครับผมมีวางมวยนะครับผมเขาเรียกไปหนึ่งหนึ่งกันนะครับผมแล้วก็เขาเรียกคนที่เป็นประเด็นก็คือผมกับมาหลอดนั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบไอ้มาหลอดคือแบบมันโอ้ย เชี่ยไม่สี่เอ้ยเคสี่พอดี เรียบร้อยตาย โอ้โห แล้วผมก็ตายฮะก็คือแบบเขาเรียกอะไรมาหลอดเขาแบบติดเม็ดเขียวแล้วแอคเคียแล้วก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะคือแบบว่า คือมันเดินแจกทั้งเกมอ่ะแล้วผมก็บอกว่าเฮ้ยมึงเดินแจกมึงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแล้วมันก็แอคบอกว่า เออผมผมเขาเรียกแบบกูติดเม็ดเขียวแล้วอะไรประมาณนี้แหละผมจำไม่ได้เดี๋ยวรอดูนะครับผมนะเออ เนี่ยคือมันมันจะร้องผมว่าผมไม่เก็บ object ไม่เก็บอะไรเลยนะครับผมนะก็คือเมื่อกี้ผมตายนะครับผมนะแล้วก็วิ่งขึ้นมานะคองก็โดนเอาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเห็นปะก็คือแบบไม่ได้มันก็ไม่ได้ object จริงๆนั่นแหละนะครับผมนะ แล้วประเด็นที่ว่าอ่าผมเอาโจ๊กเกอร์มาฟาร์มทำไมอะไรอย่างงี้นะครับจริงๆโจ๊กเกอร์มันเล่นได้นะทุกคนโจ๊กเกอร์ป่าเล่นได้นะครับผมนะถ้าแบบว่ายิ่ง เขาเรียกอะไรเจอแบบฝั่งตรงข้ามแบบฟาร์มเป็นกายภาพนะครับแต่นี่คือเจอซิลไงนะครับแต่ซิลมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะครับออกทอยชิ้นเดียวมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเอาจริงบ้างนะครับผมเนาะเออ ไม่กลัวมันเกินเหตุนะครับผมนะอันนี้เนี่ยผมก็พยายามแบบว่าพยายามเดิน gank แล้วก็แพนด้า บวกผมก็พยายามมาช่วยมาหลอดโดดหนีครับผมนะก็ คือมันเป็นจังหวะที่แบบว่า เขาเรียกอะไรแบบ timing ไม่ได้เลยเลยนะครับผมนะถูก็เลยตัดสินใจมาฟาร์มนะครับผมนะเห็นปะพอผมมาฟาร์มปุ๊บเดี๋ยวสักพักแม่งบวกฮะเลนบนเดี๋ยวดูนะ คือมันเป็นจังหวะที่แบบไม่ได้อะไรจริงๆนะเห็นปะเลนล่างมันก็โดนเอาคองไปแล้วนะครับผมนะเห็นปะ เนี่ยเห็นปะผมจะไปฟาร์มไปอะไรอย่างงี้ก็บวกกันต่อนะแล้วก็ไม่ได้อะไรนะอันนี้คือแบบเป็น fight ที่แบบว่าเสียเวลามากนะครับผมนะก็ มันไม่ได้อะไรจริงๆอะ แต่ว่าโดนวิล่าแต่ก็ไม่ตายฮะทาร่าแม่งวิ่งขึ้นมาอีก ดูดิ เห็นว่าตอนนี้ นี่ที่ผมรอนะเพราะผมรอ ulti ผมมานะครับผมนะก็เลยวิ่งออกไป ulti มา ดูแพนด้านี่ก็เป็น fight ที่แบบไม่ได้แพนด้าด้วยนะครับนะ ulti ผมไม่ถึงนะดูดิผมน่าจะ ulti ไปก่อนเลยฮะ ผมก็ตอนแรกผมกะจะ ulti ปิดท้ายไง แต่แม่งก็ damage ขาดอีกนิดนึงเนี่ยมันเป็น fight ที่แบบว่าไม่ได้อะไรเลยจริงๆนะเลนนี้นะครับผมนะเออ แล้วก็คิกซี่ก็เปิดจั่วนะครับผมนะฮะ เปิดจั่วแพ้นะแบบนี้อะไรอย่างงี้นะครับผมนะแล้วก็เอาละเติมไฟเลยทีนี้จริงเอาละมาละ ดูดิ แพ้ดิเนี่ยสามคนเนี่ยผมว่าแม่งมาด้วยกันไอ้เหี้ย เนี่ยเอาตัวอะไรฟาร์มไอ้เนี่ยเห็นว่าร้องละเนี่ยร้องละตัวอะไรมาฟาร์มนะครับไอ้เหี้ยมึงเดินแจกกันยับอ่ะดูดิ สี่ทีแม่งแปดตัวนะครับผมเนี่ย โอ้โหเกิน ไอ้เหี้ยกูเล่นตัวอะไรมันก็แพ้มันเออเนี่ยเนี่ยเอาละเอาละแม่งดมหัวกันละ เนี่ยดูดิ ถ้าผมยังไม่มีทอยซิลยังทำอะไรไม่ได้เลย ulti แม่งยังไม่แรงเลย แต่ว่าอยากให้มัน combo นะ combo แม่งแรงซิลอะ แต่ว่าออกทอยชิ้นเดียวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วซิลนะครับผมนะ แล้วยิ่งเราออกไอ้อะไรวะ item item ตีไวที่แบบมีป้องกันเวทอะมันชื่ออะไรไม่รู้ แล้วมาหลอดดูดิ คือเห็นเห็นเห็นทาร่าเข้าพุ่มมาแล้วนะ ดู minimap นะครับผมนะ แต่มันก็ยัง warp อยู่ อยู่ดิ ไอ้เหี้ยแม่งโง่จัดอะเอาพูดตรงๆโง่จัดอะอันนี้ คือเห็นทาร่าวิ่งเข้าพุ่มมา แต่มันก็ยังยัง warp อยู่ อุ้ยขี้โอ้ตาย ได้ปะนะ ได้แหละ เนี่ยผมก็ติ๊กให้มาเอามังกรนะเขาเอ้ยมาเอาคองนะไอ้ปะคือถ้ามันมีจังหวะเอาได้ผมก็เอานะเขานะแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ได้มีจังหวะให้เอาเลยแล้วก็แบบร้องนะเขาผมนะเออต้นเกมแบบผมไปแก๊ง เล่นมังกรแล้วผมก็ตายผมขึ้นมาปุ๊บ ของก็ตายแล้วคือ เอาเอาตรงไหนอะอะไรอย่างงี้นะ แล้วคือแบบว่าไม่ใช่แบบร้องนู่นนี่นั่นนะคือมันต้องมาช่วยโซนด้วยนะครับทีมแบบว่าร้องแต่ป่า บางทีแบบว่าไม่ช่วยโซนไม่ใช่อะไรเลยทีมมันโซนแบบสี่ห้าตัวแล้วเราเอาไม่ได้แล้วก็โทษป่าไม่เอา object คือมึงไม่เห็นทีมฝั่งนู้นเหรออะไรอย่างงี้นะก็แบบ เป็นเป็นตำแหน่งที่แบบคนไม่ค่อยอยากเล่นมากที่สุดเลยนะผมว่าช่วงเนี้ยไอ้เหี้ยถ้าเป็นช่วงที่แบบเกมเปิดแรกๆนี่ <laughs> โคตรแอคอะผมบอกเลย เป็นตำแหน่งที่โคตรแอคอะ แต่เดี๋ยวนี้แม่ง เอ้ามึงเดินไปทำไมอะมาหรอกเอ้า ดูดิศูนย์หกคือคือมันวิ่งใส่วีล่ากูคิดดูดิ เอ้แล้วมันออกดับแดงมันตัวมันก็บาง คือวิ่งใส่วีล่า คือถ้าโดดเปิดเนี่ยไม่ว่าเลยคือมึงวิ่งใส่อ่ะ กูเหลือเชื่อเลย นี่แจกขนาดนี้แล้วมันโทษป่าดูดิ โหแม่งเพิ่มเลือดเพิ่มแรงแพ้ตายสิบแน่เออสมควรไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างนี้ ไอ้สัส ศูนย์หก อยากคอนห้าฮะ ไอ้เหี้ยสภาพนี้นะคอนห้า ไอ้เหี้ยกูเล่นทั้งวันกูยังไม่ขึ้นเลยกูเจอแต่พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ก็อยู่ในพวกนี้นะ โดนเฮ้ยอุ้ยสวย เรียบร้อย เจอแต่ไม่ไม่รู้เออจริงเจอแต่มึงเนี่ยเฮียเจอแต่เฮียอะไรไม่รู้ offlane ก็ ทำอะไรไม่ได้ มีก็เหมือนไม่มี offlane อ่ะมันมันมันแพ้แพนด้าเหรอแอทิกอ่ะทุกคนผมไม่รู้นะอันนี้ ใครรู้คอมเมนต์แต่ว่า ผมเห็นแอทิกมันกดแพนด้าได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าที่ผมแบบเล่นมาตลอดอ่ะ สวย ได้ฮะ อ๋อแล้วมาหลอดกูโดดเข้าป้อมทำไมอ่ะอ๋อ ดูดิ เอ้ยโอ้ ยิบพิมพ์ด่าแม่งเลย สมผม <laughs> สมควรแพ้ ทำไมไม่มาตีป้อมไอ้เฮียที่มึงไม่ได้ดู minimap เลยใช่ไหมคือเพื่อนแม่งโดนปิดหลังไอ้เฮียมันปิดหลังกัน <laughs> คือแม่งโอ้โหนี่สภาพกอนห้านะครับผมเนี่ย <laughs> ไอ้สภาพแรงกอนห้า ตกมาเฮียสมควรตกแล้วเอาจริงๆนะ มึงพิมพ์อะไรเนี่ยมึง ศูนย์เจ็ดดูดิศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดมึงงานกระจอกน่าจะบอกมึงมันกระจอกนะอันนี้ เฮียภาษาไทยวิบัติหมด เรียบร้อย กูไม่ลิดเม็ดหรอกนั่นมันได้บอกว่ากูไม่ติดเม็ดหรอกอะไรวะ อะไรวะมันน่าจะขิงประมาณแบบว่า ถ้ากูโง่กูไม่ติดเม็ดหรอกอะไรประมาณนั้นปะผมไม่รู้นะมันพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ภาษาไทยแม่งมั่วหมดอะ มันรีบพิมพ์เหรอ ไม่เกี่ยว ร่วมมือกัน กูมาด้วยกันแน่เลยตรงนี้ นี่ไง ไม่รู้นะ ทาร่าแม่ง โคตรถึก ออกดาบแดงดีกว่า ไม่แตกคอกันดิ ไอ้เฮียดูมันเล่นดิ ดูดงเลือกมา ไล่บอกดูมันเลือกมามั้งไม่รู้อ่ะมันพูดอะไรของมันวะ <laughs> ทำไมกูเลือกโจ๊กเกอร์กูห้าสามอ่ะ ทำไมมึงเลือกตัวดีแล้วมึง ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเงี้ยเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเล่นตัวอะไรกูมึงมันเกี่ยวตรงที่ว่ามึงเล่นดีหรือเปล่าแค่นั้นเอง วิล่าเนี่ยเห็นปะเห็นวิล่าก็เดินถอย ไม่ใช่เห็นวิล่าเดินใส่ เอาละ เดี๋ยวเปิดดิ แครี่ตาย อ้าว เอาเจ๊งเลยเฮียทีมทำอะไรไม่ได้เลย เรียบร้อย เฮีย ด่าเลยเฮียศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ไปแจกเขา แล้วโทษป่าเออไอ้คือแบบคือแบบเดินแจกเขาแล้วแม่งมาโทษป่าก็ไม่เข้าใจวะเฮ้ยทำไมวะ เราเข้าใจเป็น sup ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเลยเหี้ยเป็น sup อย่าพูดคำนี้กับมาหลอดผมบอกเลยเหี้ยมาหลอด sup มันโคตรโหดมันปาดโคตรแรง ไอ้เหี้ย โอ้โหถ้ามันเป็นตัวอื่นเนี่ยไอ้ไม่ว่าแล้วมันเป็นมาหลอดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู นะแล้วผมก็แบบว่าไปชวนมันหนึ่งหนึ่งก็คือแบบว่าผมติดเม็ดมาหลอดฟ้าด้วยนะครับผมนะผมไปสอนเชิงมันหน่อยก็แล้วกัน นี่ดูดิเอ๊ะสภาพศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดนะติดเม็ดมาหลอดสิบเอ็ดนะครับผมนะอันดับสิบเอ็ด นี่เม็ดเขียวกระจอก มาผมไปเชิญมาดิ มาหลอด มาดิ มาโอเค กดเลือกอะไรไม่ต้องเลือกอะไรมากลงลงรูรูไม่ต้องอ่ะ ที่เหยียบ skin เหมือนกันด้วย โอเคมาละ เฮ้ยไอ้เชี่ยมันมาถึงก่อนกูได้ไงวะ แย่ละ เฮ้ยโอ้โหน่าจะซัดมาเลยวะเมื่อกี้พลาดแล้วกู เชี่ยแล้วไงพลาด แล้วแม่งพลาดต้นเกมด้วย เฮ้ยเชี่ย เอาเฮียมันเอา flicker มาด้วยเฮ้ย มันมาแน่ไอ้เชี่ยกูว่าละ เฮ้ยต่อก่อนเฮียไปตายอีกนิดเดียวเฮ้ย โอ้แย่โดนพิมพ์แน่ผมว่าผมโดนพิมพ์แน่ เฮ้ยผมไม่น่าพลาดเลยต้นเกม ผมไม่ไม่ได้เคลียร์คลิปก่อนนะอันนี้พลาดจริงอันนี้พลาดจริง ผมตั้งใจก่อนนะทุกคน ที่มันสี่ ไม่เป็นไรฮะงานได้โดนป้อมยิง <laughs> ไอ้เหี้ยคนโง่เลยเหี้ย โอเคจังหวะนี้ครับผมเนี่ยมันเป็นทีใครทีมัน หดหัวอยู่แต่ในป้อมไอ้มึงโง่เองไอ้เหี้ย ไอ้กูเวลสามมึงเวลสี่ใครจะเอาไปบวกมึงอะเหี้ยพีด่าแม่งเลยโง่เอง ไอ้เหี้ยโง่เองไอ้สัสร้อง มาดิเฮียทีกูละมาดิ ของเท่าละเวลเท่าละ จริงๆพยายามเก็บ skill สองไว้นะครับผมเนี่ย หนีอ้าวมึงพลาดละพยายามเก็บ skill สองไว้ก็ได้นะครับผมถ้าจะเจอมาหลอด มาหลอดหนึ่งหนึ่งมาหลอดอะ ปล่อยมันนะปล่อยมันเก็บเลือดก่อน ไม่ต้องเอ้ย ผมก็นึกว่าจะโดดที่ผมบอกนะว่าไม่ต้องเขาเรียกอะไรไม่ต้องพยายามเวลาเล่นมาหลอดหนึ่งหนึ่งนะไม่ต้องโดดก่อนนะโดดก่อนมันคือแบบโอกาสแพ้แบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมนะเห็นปะ รอมันโดดก่อนแล้วเราก็โดดตามหลังมันนะครับผมนะเห็นปะ พอเราจะหลบโดดมันได้แล้วมันโดดลงมาก่อนแล้วก็ เฮียทำมี flicker นะไอ้สัตว์ เอาดิทีกูละแค่นั้นแหละ กับเติมเลือดไหมอ้าวเลือดเกิดพอดี อยู่ในพุ่มฮะ พยายามอย่าเพิ่งไปบวกนะเพราะว่ามันปาดได้มันได้ปาดก่อนมันทูดาวก่อนนะคือแบบว่า ต้องเล่นเชิงกับมันนิดนึง มันเก็บเลือดอ่ะเนี่ยเห็นว่ามันโดดมันโดดก่อนอีกแล้วเห็นปะแล้วก็โดนกูปาดแค่นั้นเองเฮีย หนีหนีหนี เฮ้ยเชียม flicker อีกสัตว์ ลืมเลยว่าแม่งมันมี flicker แม่งไม่ได้ใช้ flicker เลยผมอะ เกือบแล้วกู นี่ damage ไม่พอปิดถ้าถ้าเมื่อกี้มัน damage พอปิดผมนี่ผมเกมผมตามเลย รอแป๊บไก่เปล่าอะไรวะพี่อะไรมาเฮียอะไรของมันได้แบบรอแบบไก่เปล่าอะไรประมาณนี้นะ ผมขี้เกียจพิมพ์คุยกับมันแล้วเดี๋ยวคุยกันด้วยการหนึ่งหนึ่งดีกว่าผมว่านะ มันอยู่ที่เชิง จัดของแป๊บ โอ้ย ไอ้กูโดดกูว่าแล้วมันโดดจริงเห็นป่ะผมก็เลยแบบ skill รอเลย <laughs> ไอ้การอ่านเกมไปน้องอ้าวผมได้เฟอร์ทูแล้วทุกคน นี่แหละความแรงระดับปีศาจ เอาเปล่า เอาเปล่า เอ้ยผมอยากจะย้อนคำพูดที่มันพูดใส่ผมต้นเกมให้มันเลยวะแบบว่า ห <laughs> ดหัวจะอยู่ในป้อมอ่ะ เอาดิทีใครทีมันอ่ะกูบอกเลยอ่ะ ถ้ามันออกตัดเลือดเหรอเอ้า อะไรอะ โดดก่อนอีกอะ โดดก่อนอีกอะ โดดก่อนก็แพ้ก่อนแค่นั้นเอง ไม่ตีป้อมด้วยทุกคนผมจะ ผมจะซัดมันจนกว่ามันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรยอมแพ้ผมอะ แพ้หรอพี่แพ้หรออะไรเนี่ยเนี่ยเหรอ อะไรว่ามันพิมพ์อะไรมันวะใครรู้คอมเมนต์ทีมันมันพิมพ์ภาษาไทยแม่งวิบัติหมดอะคือแบบ อะไรของแม่งวะ มาดิ มาดิ ไม่โดดวะ อืมก็นึกว่าโดดผม เสียดายเลย ถ้าเมื่อกี้ผมยืนตีวัดอะ ได้อยู่แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้ยืนตีวัดผมกด skill รอผมนึกว่ามันจะโดด ร้อนปัดนะร้อนปัดอ่าดูดไปแล้วดูดไปแล้วอย่างงี้สวยเลยอย่างงี้ใส่เลย โอ้มันหนี อ่าผมได้ดาบลด damage แล้วมา <coughs> บวกเลยบวกเลย ผมได้ดาบลด damage แล้ว อืม อะไรอะเฮีย เมื่อกี้ผมควรตายนะทุกคนแต่ว่าน่าจะเป็นแบบผลดาบลด damage นะเอ้ยไม่ใช่ดิอ๋อมันออกดาบตัดเลือด มันออกตัดเลือด หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ นี่ผมออกคีย์เลย ศูนย์สามแล้วนะเฮ้ย ไหนอะมาหลอดเม็ดเขียวเฮียแค่เม็ดเขียวยังอวดจังเลยเฮียกระจอก แม่งเม็ดเขียวแม่งอวดจังเลย มันกำลังจะได้เฟอร์เรนทูนะทุกคน ยังไม่ได้ยังไม่ได้ นี่สภาพแรงคอนห้าดาวนะครับผมเนี่ยไอ้เหี้ยไปเล่นอย่างงี้แม่งสมควรตกแล้วจริงๆปะ เงียบเลย เออเงียบเลยด้วยว่าเออผมเพิ่งสังเกตว่าเงียบเลยเอ้าพลาดแล้วมึงอะไอ้เหี้ยพลาดแล้วมึงอะ โดดมาดิ อ้าวดาบขี้มาอีกโอ้โหกูบอกให้ เชี่ย ผมซัดเลยได้ดาบขี้ละ บับเฮียสองพันแปดโคตรแรง โอ้โห พิมพ์เดี๋ยวพิมพ์เดี๋ยวมันเงียบเลยเหงาอ่ะมันไม่พิมพ์คุยผมอะผม พิมพ์เอ่อได้แค่นี้เหรอเม็ดเขียวเม็ดเขียวอันดับสิบเอ็ดได้แค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยกระจอก แม่งแอคจังเลยเม็ดเขียวเนี่ย ขอใหม่ได้ปะล่ะเฮ้ยอันนี้อันนั้นมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือแบบว่าเวลาแพ้มันก็จะขอใหม่ขอใหม่กูเสียเวลามากกูจะไปเล่นหนึ่งเอ้ยกูจะเล่นหนึ่งหนึ่งทำไมวะเม็ดฟ้าเอ้ยมันเห็นเอ้ยมันมันส่องผมแล้วเหรอ มาดิ เอาโดดหนีตายซะไอ้เหี้ย บัง โอ้โหแทบไม่ได้ฟิกฟิกฟิกป่านเลย เฮ้ยมันส่องมันส่องผมแล้วผมเม็ดฟ้า โอ้แย่เลย ออกของอ้าอ้างนู่นอ้างนี่ไอ้เหี้ยตอนต้นเกมแบบปากดีจัดเลยแบบต้นเขาเรียกว่าเออนั่นแหละต้น ต้นต้นเกมแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ โอ้โหปากดีจัดเลยพอเหี้ยเริ่มอ้างนู่นอ้างนี่ขอใหม่ไอ้เหี้ยเสียเวลากูไปไต่แรงกูโดดอีกอะ มึงเออโดดไม่โดนนี่กูเอาปาดไม่โดนนี่ไม่เป็นไรฮะเรามีดาบขี้เห็นปะคือดาบขี้มันช่วยได้มากเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบเอามาหนดมาหนึ่งหนึ่งนะครับผมก็คือแบบว่าช่วยถ้าคุณแบบว่าปาดพลาดโดดพลาดเงี้ยคือสามารถเดินงัดได้เลยปกติเฮ้ยคลิปจะตีปั๊บแตกแล้วเฮ้ย มึงได้แค่นี้จริงดิ ไอ้เหี้ยแม่งออกทารอน ออกมาเพื่อ กูถามจริง เอ้นี่สภาพแรงคอนนะครับผมนะความคิดของแรงคอนเขาเป็นแบบนี้กันนะครับผมนะ นี่กูเล่นโซโล่แบบทั้งวันทั้งคืนกูยังไม่ขึ้นเลยแรงคอนเนี่ยแม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ นี่คือสภาพแรงคอน ไอ้สัตว์ แรงคอนไหนเฮียซูพีมร้อยร้อยยี่สิบดาวกูก็หนึ่งหนึ่งมาแล้ว ไม่ได้ขิงแต่เรื่องจริง มันกระจอกไงนั่น อะไรเอ้าเฮ้ยแม่งตีป้อมโอ้โห แม่งกระจอกสั่นเลย เฮีย สภาพแรงคอนห้าดาวได้แค่นี้เหรอกูถามจริง ผมว่าผมไปแตะแรงดีกว่าทุกคน โอเคอะบายผมนะไปเจอกันในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับผมบาย นี่ฮะผมเม็ดฟ้าอันดับห้าสามแล้วก็เม็ดเขียวอันดับสิบเอ็ดไอ้เหี้ยแล้วคือแบบว่าไอ้ขิงจัดเลยแบบตอนอยู่ในเกมห้าห้าในแรงอ่ะไอ้ขิงจัดกูเม็ดเขียวเลยนู่นนี่นั่นนี่ กระจอก